สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นค่ะค่ะ และเมื่อคืนนี้ล่าสุด คุณแม่เรียนก็ได้ฝันเนาะค่ะเนาะฝันว่ามีผีผู้เฒ่าเป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ สิมาเอาเพิ่นไปอยู่นำเพิ่นว่ามาส่วนเพิ่นไปอยู่นำแต่แม่เรียนเพิ่นบ่ไปเนาะค่ะ เพิ่นว่าบ่ไปอยู่นำเพิ่นว่า แล้วผีผู้เฒ่าผู้นั้น ก็เลยเอาเงินให้เพิ่นค่ะ แล้วเงินน่ะ ที่ให้แม่เรียนสิเป็นจักบาทล่ะคะท่านผู้ชม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สาวหนิงกสิพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังความฝันของแม่เรียนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะแม่เรียนเพิ่นก็ได้นั่งท่าแล้วค่ะ เพิ่นได้นั่งท่าอยู่ยังบ้านของเพิ่นค่ะ สาวหนิงก็ได้เดินทางมาฮอดศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะมาฮอดเฮือนเพิ่นค่ะ ไปรับชมรับฟังความฝันของแม่เรียนพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
กับสวัสดีครับคุณแม่เลียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่เลียนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่เลียนค่ะ
ครับโค้งสุดท้ายแม่เลียนเป็นฝันดีเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมบ่ทงบ่พลาดครับมาติดตามไปฝากทันทีเนาะครับเนาะ เว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นแนวไหนครับเรื่องเล่าแม่เลียนครับ
ฝันว่าได้ จักว่าไปทางใดดอกเห็นตั้งแต่เฮือนเก่าเขาเฮือนสมัยโบราณ ผู้เฒ่า
เฮือนเก่า
ผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่นล่ะผู้เฒ่าเพิ่น ว่าเพิ่นสิชวนเมื่ออยู่บ้านเพิ่นว่าผู้เฒ่า
ครับอืม
ก็ว่าสิไปนำเพิ่นนั่นแหล้วก็มีผู้หนึ่งว่าบ่ต้องไปดอกเพิ่นว่า
ครับ ผู้เฒ่าผู้นี้เป็นไผล่ะครับคือสิชวนไปแต่ไปนำแท้
ที่แรกก็ว่าแม่นแม่เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือแม่เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือบ่แม่นแม่บัดนี้
ครับ ครับ โอ
ว่าโอ้ยตื่นขึ้นมาว่าจังไดเขา
้
สิมาชวนสิมาชวนเอาเมื่อบ่ว่าสิมาชวนเอา
ครับ
ไปอยู่นำบ่คิดว่าอยู่
เราต้องไปทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำเนาะแม่เลียนเนาะคันถ้าแนวนี้
บัดนี้ก็ อันนี้เพิ่นนอนอยู่เพิ่นก็เลยว่าไปไปสิไปบ่เพิ่นว่า
ครับ
มันบ่ยากดอกไปเพิ่นว่าบ่เมื่อยซ้ำคราวเดียวนึงก็ไปได้เพิ่นว่า
ครับ
ฝันนั่น
ครับโอ้
บัดนี้มีผู้หญิงสองสามคนเพิ่นว่าเจ้าคิดดีแล้วบ่เจ้าสิไปเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าเอ้าบ่ไปดอกก็เลยว่าจั่งซี้น่ะ
โอ้ครับผม
ฮือบ่ไปก็ มาเอาเงินไปเพิ่นว่าบัดนี้เอาเงินผัดเป็นเกีย เป็นเกียผัดเป็นเงินบัดนี้โอ้ผัดเป็นตัวเลข
ครับ
เห็นเลข920อยู่ในหั่น
ผู้ 920
แม่น
อันผู้ที่ชวนไปนำนั่นบ่เอาเงินให้
ผู้ที่ชวนไปนำผู้เฒ่าน่ะ
ผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้หญิง
โอ้ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเฒ่าเฒ่าแต่ว่าเราขาวขาว
โอ้ครับผม
ที่แรกว่าแม่นแม่บัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นบ่แม่นแม่
หมายเลขเงินเป็นเงินใช้ปัจจุบันหรือเงินแบบใดครับ
เป็นอันนี้ว่าเงินนั่นเพิ่นเอาเงินให้ผัด คือจังบ่แม่นเงินคือจังใบลอตเตอรี่ล่ะมันผัดเป็น้โตเลขอยู่ในหั่น920
โอ 920ครับ FC บัดที่นี่อันฝันวัง3-4มื้อนี่กับผู้เฒ่าคือกันเนาะ
ผู้เฒ่า
เห็นอิหยังก่อนในขวดเห็นตัวเลขแน่เนาะครับเนาะ
เห็นตัวเลขอยู่ในหัน
แดงจึ่งครึ่ง
เห็น20
20
20กับข้างหนึ่งนั่น30
ครับ
แต่20นั่นเห็นโตแดงจึงครึ่ง
ครับ ข้างหนึ่งเห็น30
แม่นบัดนี้ก็คือใบลอตเตอรี่แหละเพิ่นเอาให้
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเลขอยู่ในหัน920
ครับโอ้
เห็น 3โต
92 ครับผม
ในใบลอตเตอรี่
ครับ ในใบลอตเตอรี่
แม่น
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ไปดอกก็เลยว่าเพิ่นก็เลยเอาเงิน ให้มันเป็นใบลอตเตอรี่แล้วก็เห็นเงินอยู่ในหันนั่น920
ครับ ครับบัดนี้ ความเคลื่อนไหวของผีนาครับคุณแม่เลี้ยน
บ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้
หายเลยบ่ครับ
บ่ใครเห็นฝันเห็นตั้งแต่ว่าคือแม่ก็คือบ่แม่นแม่เป็นผู้อื่นคนขาวขาวเฒ่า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 แห้งอยู่แต่บ่ขาวแล้วแข็งแรงดีอยู่
ครับ
เพิ่นชวนไปอยู่นำก็ว่าบ่ไปดอกว่าที่แรกว่าสิไปแล้ว จนได้ตกลงกันแล้วมีผู้หญิงว่าเจ้าคิดดีแต่บ่เจ้าสิไปเพิ่นว่าโอ้ข่อยบ่ไปดอกเว้ยก็เลยว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาใบรถใบเงินให้
เป็น ครับเป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นมาก็คือเลข3ตัวเนาะครับแม่เรียนเนาะครับเลข2ตัวก็ยังอยู่คือเก่า
แม่น เลขสองโตก็ยังอยู่คือเก่า
ครับผมโอ้ยนี่ล่ะเพิ่นสิมาให้โชคแล้วล่ะครับแม่เรียน เนาะบ่เป็นหยังหรอกเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่ครับเพิ่นเลยเงินมาให้เอาเงินมาให้เอาลอตเตอรี่มาให้
เอาเงินมาให้มันเป็นใบลอตเตอรี่เบิ่งคักๆมันเป็นใบลอตเตอรี่ตัวนี่
ครับ โอ้ อืมนี่ล่ะนี่ล่ะ
เห็นเงินอยู่ในหัน920
ครับอาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เนาะครับเนาะ มาให้โชคครับเพราะว่าแม่เรียนนี่เพิ่นก็มาบ้านก็ฝันดีตลอดครับ ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ครับ
หามันถือซื้อลองเบิ่ง
ครับ ถือลองเบิ่งเนาะครับแม่เรียนเนาะครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เรียนครับงวดวันที่16สิงหาคมพศ2566นี่ครับ
แนวฝันจังซั่นเนาะมันก็บ่งามได้ล่ะเลขนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็คือจัง ฝันคือมั่นใจอยู่ได้ล่ะ
อืมครับผม มั่นใจ เลข3ตัวนี่เนาะครับเนาะ
แม่น920นี่
ครับเลข2ตัวก็30
30 20
ครับ ครับก็เป็นตัวเก่า
แต่ว่ามันก็บ่งามดอกแต่ว่ามันฝัน
มาหันฝัน
ก็คือ แต่ว่า จังไดก็สิคือสิมาคักๆล่ะ
ครับ
เลขตัวนี้มาแท้ล่ะ
โอ้ครับผม
มันฝันแต่ตัวเดียวแม่นบ่ได้ฝันตัวอื่นบ่ฝันหลายโตคือซุเทื่อน่ะ
ครับอืม ครับแม่นอยู่ครับ ฝันแบบนี้สองเทื่อซ้อนเนาะแม่เรียนเนาะ
สองเทื่อซ้อนสามเทื่อซ้อนว่าแม่นฝันสองมื้อซ้อนกัน
อ๋อ
มื้อวานก่อนก็ฝันมื้อคืนนี่ก็ฝันเห็น220นี่แหละ
ครับ
ฝันเกี่ยว20นี่ฝันซ้อนกัน
ครับผม ครับ โอ้ครับผมมีหยังอีกหึ
แต่ว่า ก็มีเท่านี้ล่ะมีแค่นี้
มีแค่นี้เนาะครับแม่เรียนเนาะครับผม
ฝันเท่านี้ล่ะ
โอ้ครับครับกราบขอบพระคุณคุณแม่เรียนหลายๆครับที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดๆงวดวันที่16นี้เนาะครับเนาะขอบคุณครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้า
ขอบคุณครับแม่เลียนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่เลียนค่ะ ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่เลียนเนาะค่ะเนาะเลข3โต920 920เลข2โต20 20 30 30 92 92งวดวันที่16สิงหาคม2566ค่ะค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมมีดวงวาสนาบุญพลา ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลลอตเตอรี่ใหญ่นำแม่เรียนเนาะค่ะเนาะค่ะ สุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ